จอด รอแป๊บ
โปรดทราบที่นี่สถานีโพธารามที่นี่สถานีโพธารามโปรดสารเป็นความประสงค์ที่จะลงที่สถานีโพธารามก่อนท่านลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบชานชาลาสถานีโพธารามขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วที่170เราส่งโดยสารจากสถานียะลาปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะมีตั๋วโดยสารกับรถเร็วที่170นำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถที่ไม่ได้รับรอยด้วยค่ะ โดยสารโปรดทราบขบวนรถเร็วที่170จอดเทียบชานชาลาสถานีโพธารามในขณะนี้จะรอทางขบวนรถในตอนด้านหน้าที่สถานีโพธารามสักครู่ค่ะขบวนรถเร็วที่170คาดว่าจะออกจากสถานีโพธารามในเวลาโดยประมาณ 9:02 น.ค่ะ